ข้อ หกสิบแปด ครับ Chargaff's Rule และภาพ X-ray diffraction เป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ลักษณะใดของโครงสร้างโมเลกุล ดี เอ็น เอ กอไก่ เป็นแบบ double helix เวียนขวา ขอไข่ ประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์จำนวนมาก คอควาย ประกอบด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์มากกว่าหนึ่งสาย งองู มีลักษณะเป็นเกลียวที่แต่ละรอบมีระยะห่างเท่ากัน และจอจาน ปริมาณเบส A ใกล้เคียงกับ T และ G ใกล้เคียงกับ C ก่อนอื่นครับเรามาดูภาพของ X-ray diffraction กันนะครับ ภาพเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งจากภาพจะพอบ่งบอกได้ว่ามันเป็นเกลียวคู่ จะเห็นได้ว่ามีสองสายนะครับ แล้วก็หมุนหมุนต่อไปอย่างนี้ ดังนั้น จากภาพบอกได้ว่าเป็น double helix คือเป็นเกลียวคู่นั่นเองนะครับ อันนี้คือ X-ray diffraction ส่วน Chargaff's rule ครับ เป็นกฎที่บอกว่าปริมาณเบส A ใกล้เคียงกับเบส T และเบส G ใกล้เคียงกับเบส C เนื่องจากว่าการเข้าคู่ของนิวคลีโอไทด์ครับ A เป็นเบสคู่สมกับ T C เป็นเบสคู่สมกับ G ดังนั้น มันจึงต้องมีปริมาณที่ใกล้เคียงกัน เพราะว่าถ้าสายหนึ่งมี A อยู่ สายหนึ่งก็ต้องมี T สายหนึ่งมี C อยู่ อีกสายหนึ่งก็ต้องมี G ซึ่งกฎนี้ครับก็เป็นตัวยืนยันว่า ดี เอ็น เอ จะต้องมีลักษณะที่เป็น double strand คือเป็นมีมีสองสาย แล้วเข้าคู่กันนะครับ ดังนั้นทั้ง Chargaff rule และ X-ray diffraction ระบุได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ มีโครงสร้างเป็น double helix และเวียนขวาครับ ตอบข้อกอไก่ ข้อขอไข่นะครับ บอกว่าประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์จำนวนมาก ไม่สามารถตอบได้ เพราะว่าภาพที่เห็นนะครับ เห็นแค่โครงสร้างว่า เคมีลักษณะแบบนี้ มีแบบนี้ มีบันไดอย่างนี้ แต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าโครงสร้างนั้นสร้างจากนิวคลีโอไทด์นะครับ ส่วนคำบอกว่าประกอบด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์มากกว่าหนึ่งสาย อันนี้ก็ถูกแต่ว่ายังไม่ถูกทั้งหมด ยังไม่ชัดเจนเท่ากอไก่ครับ เพราะว่าภาพ X-ray diffraction สามารถบอกได้ว่าเป็นบันไดเป็น double helix ด้วยครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะบอกอาจจะหมายความว่าเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์มากกว่าหนึ่งสาย ไม่ได้บอกว่าเป็นจัดอยู่ในลักษณะใด แต่กอไก่ชัดเจนกว่าคือบอกว่าเป็น double helix คือเป็นเกลียวคู่นะครับ ส่วนข้ององูมีลักษณะเป็นเกลียวที่แต่ละรอบมีระยะห่างเท่ากัน จากภาพนี้เรายังไม่สามารถวัดระยะห่างได้นะครับ ตรงนี้ผิดตรงนี้ ส่วนข้อจอจานอันนี้เป็นแค่ Chargaff rule อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับภาพ X-ray diffraction นะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบกอไก่ครับ คือ ดี เอ็น เอ เป็นโครงสร้าง Double Helix เวียนขวานะครับ